การดำรงชีพชั้นรองเลิศของฆราวาส คหบดี ในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใด แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ แต่เขากำหนัด มัวเมา ลุ่มหลง ไม่มีปกติเห็นโทษ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะสาม ควรติเตียนโดยฐานะหนึ่งคือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่ง ในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ แต่ควรติเตียนโดยฐานะหนึ่งในข้อที่เขา กำหนัด มัวเมา ลุ่มหลง ไม่มีปกติเห็นโทษ ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะสามเหล่านี้ ควรติเตียนโดยฐานะหนึ่งนี้